สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่สาววันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งกันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ อี พี หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะพี่เช้าวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะ วันนี้แม่บ้านก็มีพระมาให้พี่ได้รับชมกันหนึ่งชุดค่ะพี่จ๋าหมายเลขหนึ่งเป็นสมเด็จสายวังด้านหลังมีรูปเหมือนสมเด็จโตค่ะพี่ สมเด็จสายวังค่ะพี่จ๋า เนื้อมาแบบนี้เลยค่ะพี่ มีเป็นครุฑมาด้านล่างค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนสมเด็จโตค่ะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าหมายเลขที่หนึ่งค่ะ แบ่งปันหกร้อยบาทค่ะ หมายเลขสองค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดนางหนูค่ะ หลวงพ่อจันทร์สองสี่เจ็ดแปดค่ะพี่จ๋า หมายเลขสองค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อจันทร์แบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สามเป็นแหวนพิโรธค่ะพี่จ๋า แหวนพิโรธค่ะพี่เก้ายอดหลวงพ่อรุ่นค่ะ นี่ค่ะพี่ แหวนพิโรธเก้ายอดหลวงพ่อรุ่นนะคะพี่จ๋า มีร่องรอยการลงรักนะคะพี่ เก่าๆเลยค่ะ นี่ค่ะ วงใหญ่อยู่ค่ะพี่จ๋าเดี๋ยวไปบ้านวัดขนาดความกว้างของตรงนี้ให้นะคะพี่จ๋าเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสองนิ้วครึ่งค่ะพี่สองนิ้วเกือบครึ่งแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อทบสองสี่เก้าหนึ่งค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อทบค่ะ หมายเลขที่สี่ค่ะพี่ หลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าเบอร์สี่แบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่ห้าค่ะพี่เป็นพระเป็นเหรียญหล่อพระลีลาหลวงพ่อโบยค่ะ เหรียญหล่อลีลาหลวงพระลีลาหลวงพ่อโบยนะคะพี่จ๋าพ่อโบยวัดมะนาวค่ะ เนื้อเก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขที่ห้าค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าเบอร์ห้านะคะพี่หลวงพ่อโบยค่ะแบ่งปันหกร้อยบาทค่ะหมายเลขหกเป็นเสมาปู่เอี่ยมหลังยันสี่ค่ะ หลวงปู่เอี่ยมหลังยันสี่หมายเลขหกค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่หก ปู่เอี่ยมหลังยันสี่ค่ะ เก่าสภาพใช้เลยนะคะพี่ ปู่เอี่ยมสองสี่หกเจ็ดค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่หกแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขเจ็ดเป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่หน้าตามาชัดสวยค่ะ ผงสุพรรณมีแร่ดอกมะขามมาโชว์ประปรายค่ะพี่จ๋า เก่าสวยหมายเลขที่เจ็ดพระผงสุพรรณค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าผงสุพรรณหมายเลขเจ็ดค่ะแบ่งปันหกร้อยบาทค่ะหมายเลขแปดเป็นครุฑนะคะพี่จ๋า ครุฑหลวงพ่อผาดวัดไร่ค่ะพี่หลวงพ่อผาดมาในเลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ ครุฑหลวงพ่อผาดค่ะพี่จ๋า เนื้อเก่าเลี่ยมเก่าเลี่ยมไวเลี่ยมใช้งานนะคะพี่หลวงพ่อผาดค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่แปดเป็นครุฑหลวงพ่อผาดค่ะพี่มาแบบนี้ค่ะเก่าสภาพใช้แบ่งปันหกร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่เก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะพี่จ๋าพ่อกวยปีสองหนึ่งค่ะหลวงพ่อกวยหลังหนุมานปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะพี่ พ่อกวยปีสองหนึ่งค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋ามาในเลี่ยมพร้อมใช้งานแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบเป็นเหรียญจตุรพิษหลวงพ่อกวยค่ะ เหรียญจตุรพิษค่ะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ หลวงพ่อกวยจตุรพิษค่ะ ไม่ชัดเจนแม่บ้านกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่จ๋าอยู่ในเลี่ยมนะคะพี่ เหรียญจตุรพิษค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อกวยค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่สิบค่ะเบอร์สิบ เจ็ดร้อยบาทค่ะสิบเอ็ดเป็นพระหูยานฐานสองชั้นค่ะพี่จ๋าหูยานฐานสองชั้นหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหูยานฐานสองชั้นค่ะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่านะคะพี่พระหูยานฐานสองชั้นค่ะพี่จ๋าแบ่งปันหกร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบสองเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพ่อเดิมเนื้ออันปาก้ามาพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่เลี่ยมเก่าเลี่ยมไว้นะคะพี่จ๋าเลี่ยมมาแบบนี้ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ นี่ค่ะหมายเลขที่สิบสองค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเดิมใต้ฐานมีรอยจานค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยค่ะพี่จ๋าพ่อเดิมหมายเลขสิบสอง หกร้อยบาทค่ะสิบสามเป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ซุ้มกอเก่าหมายเลขสิบสามค่ะ มีแร่ดอกมะขามผุดมาโชว์ค่ะพี่จ๋า พระซุ้มกอค่ะ แบ่งปันค่ะพี่ซุ้มกอหมายเลขสิบสามค่ะ แบ่งปันที่หกร้อยบาทค่ะพี่จ๋าสิบสี่เป็นเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยสองสี่แปดสองค่ะ เหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญลงยาค่ะพี่ เนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋าครูบาเจ้าศรีวิชัยค่ะเป็นเหรียญลงยาหมายเลขสิบสี่ค่ะ เนื้อเก่าๆนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบสี่แบ่งปันแปดร้อยบาทค่ะสิบห้าเป็นจอบพ่อปไหลค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อปไหลนะคะพี่เหรียญจอบหลวงพ่อปไหลหมายเลขสิบห้าค่ะ เบอร์สิบห้าเก่าสวยค่ะพี่จ๋าจอบพ่อปไหลค่ะ แบ่งปันค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่จอบพ่อไหลหกร้อยบาทหมายเลขสิบห้าค่ะ หมายเลขสิบหกค่ะพี่จ๋า สิบหกเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมค่ะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หมายเลขสิบหกค่ะ ปู่ทิมเก่าสวยค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่สิบหกค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋า หมายเลขสิบหกเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรบนค่ะ แบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ สิบเจ็ดเป็นรูปถ่ายหลวงปู่ศรีนะคะพี่ รูปถ่ายหลวงปู่ศรีค่ะพี่จ๋า องค์เล็กมาในเลี่ยมมีชื่อค่ะพี่จ๋าด้านหลังมีมวลสารมีจีวรมาค่ะ เลี่ยมเก่าเลี่ยมไว้นะคะพี่จ๋าเลี่ยมใช้งานค่ะพี่ รูปถ่ายหลวงปู่ศรีมาพร้อมเลี่ยมค่ะ ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ รูปถ่ายหลวงปู่ศรีหลังติดจีวรค่ะพี่ เอ่อ ไม่ค่อยชัดนะคะพี่จ๋าเขาเลี่ยมใช้งานมาแบบนี้ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีมวลสารมีจีวรแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สิบแปดค่ะพี่จ๋า สิบแปดเป็นพระสมเด็จวัดเกตชโยค่ะ สมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตชโยหมายเลขสิบแปดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า สมเด็จเก่านะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่ หกร้อยบาทหมายเลขสิบแปดค่ะ สิบเก้าเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋ามีร่องรอยการปิดทองลงรักค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋า หมายเลขสิบเก้าแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเป็นสมเด็จนะคะพี่จ๋าพิมพ์เกตทะลุซุ้มค่ะพี่ เนื้อเก่าสวยค่ะ แตกลายงานะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าๆเลยค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยค่ะยี่สิบ หกร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่เป็นพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมปีสองพันห้าร้อยค่ะพี่จ๋า แม่บ้านได้มาในกล่องค่ะพี่จ๋าอ่านตามหน้ากล่องเลยนะคะพี่มาแบบนี้ค่ะอ่ะหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะพี่จ๋านี่ค่ะ มาแบบนี้นะคะพี่จ๋ามาในกล่องค่ะพี่พระสมเด็จหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันนะคะพี่สมเด็จมาในกล่องแบ่งปันอยู่ที่หกเอ่อเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะ หลวงพ่อคงสองสี่แปดสี่ค่ะพี่จ๋า พ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะพี่ เก่าสวยค่ะ หลวงพ่อคงห่วงเชื่อมหูเชื่อมค่ะพี่ หมายเลขยี่สิบสองแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสามนะคะพี่จ๋าเป็นพระมเหสวนค่ะพี่นี่ค่ะ มเหสวนเนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสามค่ะ พระมเหสวนนะคะพี่ เก่าๆค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่ยี่สิบสามพระมเหสวนค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋ายี่สิบสามแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสี่ค่ะพี่จ๋าเป็นพระสันมาในเลี่ยมค่ะพี่ เลี่ยมเก่าเลี่ยมไว้นะคะพี่จ๋าพร้อมใช้งานค่ะ พระสันเนื้อดินค่ะพี่จ๋า อยู่ในเลี่ยมไม่ค่อยชัดเจนแม่บ้านกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่ เนื้อหาผ่านการเลี่ยมไม่ชัดนะคะพี่จ๋า ด้านหลังค่ะพี่ดูด้านหลังนะคะพี่จ๋าเนื้อหาด้านหลังประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋ายี่สิบสี่เอ่อยี่สิบสี่แบ่งปันแปดร้อยบาทค่ะยี่สิบห้าเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่จ๋ารูปหล่อปู่ทวดเบตงนะคะพี่ใต้ฐานมีการตอกหมายเลขค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า หลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าปู่ทวดเบตงค่ะพี่เนื้อเก่าๆค่ะ ใต้ฐานค่ะพี่จ๋ามีการตอกหมายเลขนะคะพี่สามห้าห้าค่ะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดค่ะพี่จ๋าปู่ทวด เบตงค่ะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบห้านะคะพี่แปดร้อยบาทค่ะยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหัวโตค่ะพี่จ๋าปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมค่ะ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะพี่จ๋า เก่าสวยหมายเลขยี่สิบหกค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าเหรียญปู่ทวดหัวโตค่ะพี่แบ่งปันแปดร้อยบาทค่ะยี่สิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านมาในเลี่ยมค่ะ พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่ ปู่ทวดเนื้อว่านพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋าพร้อมใช้งานค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยค่ะพี่จ๋าเนื้อว่านนะคะพี่แบ่งปันเจ็ดร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะยี่สิบแปดค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีศูนย์สามค่ะพ่อแดงยานวิลาศนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อแดงปีศูนย์สามหน้ากากสีทองค่ะ หลวงพ่อแดงค่ะพี่จ๋า หมายเลขยี่สิบแปดแบ่งปันอยู่ที่เอ่อแปดร้อยบาทค่ะยี่สิบเก้าเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋าพ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่นะคะพี่หมายเลขที่ยี่สิบเก้าค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ นี่ค่ะสภาพคือมาแบบนี้ค่ะพี่จ๋า เหรียญจอบใหญ่มาในเลี่ยมค่ะ นี่ค่ะเลี่ยมเก่าเลี่ยมไว้นะคะพี่จ๋าเลี่ยมมาแบบนี้ค่ะด้านหน้าเปิดโชว์ค่ะพี่จ๋าด้านหลังปิดนะคะพี่ พี่ พี่ เอฟ ซี ท่านใดถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะยี่สิบเก้าแบ่งปันอยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะสามสิบค่ะพี่จ๋าเป็นพระศรีวลีหลังรูปถ่ายหลวงพ่อกวยค่ะ ศรีวลีหลังรูปถ่ายนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อกวยค่ะพี่ ศรีวลีเนื้อผงค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะด้านหลังเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยค่ะ รูปถ่ายขาวดำเก่าๆเลยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทหมายเลขสามสิบค่ะ สามสิบเอ็ดเป็นสมเด็จแหวกม่านค่ะพี่จ๋าแหวกม่านหลวงพ่อกวยค่ะเส้นสายชัดสวยนะคะพี่จ๋าพระสมเด็จค่ะพี่จ๋าสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแหวกม่านพ่อกวยนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะ แหวกม่านพ่อกวยหกร้อยบาทค่ะสามสิบสองเป็นพระกิ่งบาเกงพิมพ์เสียนโล้นค่ะพี่จ๋า กิ่งบาเกงพิมพ์เสียนโล้นหมายเลขสามสิบสองค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า กิ่งบาเก่งนะคะพี่ เก่าสวยค่ะ หมายเลขสามสิบสองค่ะพี่จ๋ามีรอยจานเก่าชัดสวยค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋ากิ่งบาเก่งแบ่งปันอยู่ที่หมายเลขสามสิบสอง หนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามานะคะพี่ วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า